สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาหาเห็ดผึ้งครับผม ยังบ่ออกเลยครับผม ปีที่ 2 แล้วมาเลาะเบิ่งนี่ มาเฮ็ดงานอยู่นี่ปีแรกออกหลายๆ ครับผม มาปีนี้ยังบ่ออกเลย เอาพากันเฮ็ดหยังอันนี้ <laughs> นั่ง
ครับผม มื้อนี้
เจอแต่ไข่เห็ดละโงกครับผม ไข่หนึ่ง <laughs> นี่ครับผม <laughs> บรรยากาศ มาหาเห็ด เดี๋ยวจั่งมาเลาะเบิ่งใหม่ครับผม ให้หญ้ามันขึ้นจักหน่อยก่อน ไผผู้มาขุดไว้นี่
บ่อพญานาค เห็นบ่ บ่อน้ำ
จะเป็นผู้ใดดอกมาขุดไว้ คนบ้านเพิ่นล่ะครับผม นี่ครับผม
กินแล้วเซาปวดแข้งปวดขา
<laughs> มันปวดตื่มกว่าเก่า บรรยากาศดีๆ ครับผม ทุ่งข้าวบาเล่นะครับผมนะ ทุ่งข้าวบาเล่ครับผม มาสามคนครับผม ได้แต่เห็ดฟางครับผม เห็ดฟางบ่กี่ดอกดอก
ตัวมันมีเนาะ ไอ้ไม้ไผ่คือบ้าน
โอ้
คักเนาะ
กระดูกไดโนเสาร์
ต้นไผ่ต้นหยังคือบ้านเขาวะ ได้กินคักเถอะ ได้กินหน่อไม้
ฮะ ครับผม บ่มีป่าหน่อไม้คือบ้านเฮาเนาะครับผม อยู่อิสราเอล หม่องอื่นอาจสิมีอยู่ครับผม คันมีอันป่าหน่อไม้คือบ้านเฮานี่ อู้ แจ๋วเลยล่ะครับผมนี่ หาหน่อไม้ไปแกงครับผม วันศุกร์ครับผม มื้อนี้หยุดงานแล้ว เลิกงานแล้ว เลิกงานมาหาเลาะเบิ่งเห็ดครับผม ยังบ่ออก ให้หญ้ามันขึ้นยาวๆ จักหน่อยก่อน
ครับ ผักหอมก็บ่ต้องซื้อ
ผักหอม ผักหอมป่า โอ้ ก็สิประหยัดโพดดอก มีแต่แนวซื้อเนาะ บรรยากาศเทิงภูเขา ขาขึ้นนี่ โอ้ เมื่อยเลยครับผม ปวดขา ขาลงไคแน่อยู่ ขาลงมันอันลงโนนครับผม ทุ่งข้าวบาเล่ครับผม โอ้ คันมันออกนี่งามขนาดเลยครับผมเนี่ย ทุ่งข้าวบาเล่นี่ ในหมู่บ้านครับผม ในหมู่บ้านหม่องผมเฮ็ดงานนี่แหละ สวนอะโวคาโดอยู่ติดหมู่บ้านเลยครับ ไม้ต้นนี้ครับผม เห็ดฟืนเด้เนาะครับผม บ่กล้ามาเอาดอก ย้านเพิ่นหวง ต้นบักกะโดก็ดังลงไปครับผม กลับก่อนครับผม กลับก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม เอาบรรยากาศป่าเห็ดมาปันพี่น้องชมครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ